เชว่าร้องเพลงอะไรนะคะเชว่า
ต้องเพลง Happy Birthday to you
Happy birthday to you วันนี้เชว่ากิน afternoon tea เชว่าร้องเพลงให้หม่าม้าฟังหน่อยแล้ว
เพนหน้าตาต่าย เพนหน้าตาต่าย
อ่าหนึ่งสองสาม Happy birthday
หนึ่งสองสาม Happy birthday to you
<laughs> Happy birthday to you เห็นเค้กก็ Happy birthday เหรอลูก
เป่า Happy birthday to you
ครับ
มองมองมองกล้อง
มองก่อนโอเคเชว่ากินขนมก่อนนะคะ
ที่เรื่องของคุณมาม่าได้
ไม่มีวันเกิดใครทั้งนั้น แต่เชว่าเหยิดอยากกินกับป๊าป๊า
กินกับกับ กินกก็
วันนี้เป็น afternoon tea นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน
อืม สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวไปยิ้มหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมาหมา
สวัสดีค่ะคุณหมามา น่ารัก
ไอ้คือคุณคุณหมาหมา
ครับ
สวัสดีค่ะทุกคนหมาหมา
สวัสดีค่ะทุกคนหมามาแนะนำตัวให้พี่ๆฟังหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรนะคะ เด็กชายอะไรนะคะ
เด็กใจดูก็ไม่ได้นั่งเรียกว่ากับผมก็
ชื่อเล่นน้องเชว่าขอบคุณ
บอก คุณครับคิดถึงเดิม
คิดถึงคุณตา คิดถึงใครอีกคะ
นี่น้องน้องน้องว่ากับคุณก็คิดถึงเบอร์
คิดถึงป้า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 ก็อยู่ข้างๆไงคะ
คิดถึงเบอร์ จนก็ หมาน้องกล่อง
นะครับคิดถึงป้าป้าเฉพาะเวลาหม่ำนมกล่อง <laughs> เก่งมาก
อัพโลกินกอโก้
กินช็อกโกแลตโกโก้
กินกอโก้และทุกโก้
ครับ โอเคคร
ถูกัโก้
บ
ถูกโก้โก้
ค่ะ เดี๋ยวเชว่ากินเผื่อนะคะบ๊ายบายครับ
ปะแมงก็ปะ กิน
เปิดเพลงอะไรนะ อีแม่อะไรนะ
ปะแมงอีเมโลตุในน้ำพง
อีแม่ช่วยชุดนะนะโบโอเคครับ บ๊ายบาย